สมิลา
สวัสดีครับ
โอ้ ได้การ ได้การ
หาย้ายหมด
โอ้ย ฝากถึงให้ชยาเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มีโอกาสได้ต้อนรับทีมงานเก่าเฮามาจากเชียงรุ้งผมแล้วนะครับ เนอะ นะครับ ครับผม ครับผม ไอ้อุ๋ยนะครับ ไอ้บุญน้ำพริกเขานะครับ ไอ้เวทนะครับ โดยเฉพาะไอ้เดชนะครับ ขับรถมาเป็นพันกิโลนะครับ มาเพื่อสิ่งนี้
เพื่อมากินไก่
วันนี้เขามีเมนูอย่างนะครับ ผมมานั่งอู้กันมาได้นะครับ วันนี้ดอยหลวงเปิ้นมีงานสีเผา เดี๋ยวจะปาบุญนี่เขาเป็นรำวงก่อน
มีกี่วัน
เอ๊ะ
3 วัน
ผมจะไปตกปลา
เออ 4 วัน 4 วัน
ผมจะไปตกปลาข้างเวทีรำวง
เออ นะครับ บรรยากาศเก่าๆ เขาก็ปิ๊กมากันครับ บ่ได้เจอกันหลายวันละ คลิปนี้จะสั้นๆ สั้นๆ นะครับเนอะ
ว่าจะฟังคลิป ถามมีกี่วันนะครับ
4 วัน คืนนี้ไปรอก่อน คืนนี้ไปรำวงร้องมาก่อน ม่วนม่วนก็ว่ากันกำ เออ
นี่ก็รอบเหมาเลยวันนี้นะ เหมาอย่างเดียวอะ
เออ เราเหมาป๋าเดชครับ เออ อาจารย์กรุงเทพฯ เราเหมาชีวิตคนบ้านนอก โอเคนะครับ วันนี้เขาก็บ่มีกับแกล้มอย่างครับ บ่ได้เตรียมไว้เนาะ มีไก่อบปิ๊บเนี่ยนะครับ ง่ายดี ไอ้เดชเป็นใครยากว่ะ
ไปเลย อุ้ย ไปเลย ไปเลย
คันฮู้ว่าจังซี่ สิบ่มานำเลย
อุ้ย ไปก่อน ไป ไปส่ง
ไปด้วยกันกะ
ไปส่งลูกๆ ไปพองานกัน แอ่วงานกันไป เดี๋ยวก็มา ไป
ไปลูกไปหลานไปเที่ยวไป
เออ อุ้ย ใจนี่ปักอยู่เนี่ย
กำลังจะงอก
กำลังจะงอก กำลังจะติดลม
มีสักหน่อยอะ
เออ
เดี๋ยวนี้ฮักปะซักเออเมียละ
เออ เออ ครับ เออ โอเคครับ นะครับ ก็นั่งอู้กันไปเรื่อยนะครับ สักประมาณประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มปลายเนาะ กินไก่แล้วก็ไปนะครับ เดินทางไปแอ่วงานนะครับ แต่ในงานคงจะบ่ได้
ไก่ไหนอาจารย์ไก่แล้วไปกินไก่น้ำ
ครับ
ดอยหลวง ใกล้น้ำบึง ไปก่อนจัดงาน
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะแปลงหน้าจะได้งานดอกไม้ มาจากงานวิ่งควายนะ
ยิ้มหวานๆ ไง งานดอกไม้
งานวิ่งควายมาเข้าหน้าตา
มันเข้าหน้าตาเขา งานดอกไม้
ไอ้เวทเราจะเปิ้งกับเขาอ่ะ มันมีงานดอกไม้ด้วย
แปลงหน้าบาจ้า
เออ
งานดอกไม้
ไอ้อุ้ยไป ไกวไป
อุ้ยก้อยเนี่ย
กินแก้ว
โอ้ย ไก่ ไก่ เสปิ๊บมันเพื่อเหลืออันเดียวนะ
เมาแต่เส
เมาเรือ เสนิดหน่อย
แก้วสองแก้วกับเซ่เรื่องมึงเนี่ย
ใจมันไปสักหน่อยอะ
โอ้ย รับผิดชอบตามชีวิตเราเว้ย ก้อย
โอเคนะครับ เออ กำลังจะติดล มนะ
สี่แล้วนี่
เออ ก่อยไปนะอุ้ยเนอะ
ลูกล่าเลยนะ ลูกล่าเลยเนี่ย ลูกล่า
ก่อยไปเนอะ
เออ สามสี่แม่ลูก
สี่แม่ลูก
สี่แม่ลูก ไป
โอเคครับ บรรยากาศเหมือนเราได้ปะกันนะครับ โอเคนะครับ เมนูแนะนำ มาดอยหลวง ไอ้เดชขยัก โอ้ เดี๋ยวรอกำ
โอ้ย เหมาะ เหมาะ เหมาะ
ใจเย็น ใจเย็น หื้อหนังมันกรอบก่อนเนาะ
เยี่ยมเลยเหมือนกัน
โอ้ แหมน้อย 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 เติมถ่าน เติมถ่าน เติมถ่าน
ถ่านเต็มแล้ว
เออ ก้อนน้ำเติมมา
เติมน้ำ
ถ้าไอ้เทจะกินโอ๊กฟางแบบดำๆ นั่นบ่มีแล้วนะ
เออ นั่นน่ะ ก้าวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ลูกอีกมือ
ปู่หลวงไซอุตส่าห์สู้ฝีมือเจ้านะ จะได้ปู่หลวงไซมาด้วยเนาะ
มันน่ะปวดนั่นน่ะ
เนี่ยเนาะ ครับ
ตอนนี้ก็คนคิดถึงนะครับเนอะ
ครับ ครับ
ครับ โอ้ ปู่เลี้ยงชายา เออ นี่จาก
มาแน่ โอ้
เชียงใหม่นะครับ แม่ริม
มาคืน
คิดถึงนะครับ ไอ้คิดถึง
มาคืนนี้แหละ มาเลย
ครับผม
2 ชั่วโมงตันอยู่ ไอ้ยา
พยายาม พยายาม ครับ
ถ้าคืนนี้มีโอกาสจะไปเลย
โอ้
ปิดร้านเลยครับ ปิดร้านเลย
ปิดด่วน
คืนนี้อยู่กับกวางเรนเดียร์ก่อน
กวางเรนเดียร์ เออ โอเค เมื่อไหร่คริสต์มาสกะ โอเคครับ
เฮ้ย คริสต์มาส
ครับผม ไอ้บ่าว ครับ แสนนะฮักนะครับ สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเลยนะ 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 จะอยู่เหรอ
ก่อนยิ้มอย่างเดียว นี่ ยัง ก็ยังหวานเนอะ ทีมงานแต่เชียงรุ่งเปิ้นมักส้มตำ <laughs> ตำก๋วยเตี๋ยวเหรอ ตำถาด ตำถาด <laughs> อ๋อ เจ้าบ่เดียวเนาะ ส้มตำแล้วก็ไก่ก็จะได้แล้วนะครับ สักครู่ สักครู่ <laughs> โอ้ ดนตรีก็ดังติ๊งๆ นะ 3 เดือนเนี่ย อยู่อ่ะ ไปขึ้นเวที โอ้โห แรงหมดเลย
นี่เราเหมา ไอ้บุญเหมาแล้ว
ไอ้เจด
อะไรกะ
ผู้บังคับแขนมึงไหม
ไอ้เจด ผบ.ทบ. มือมาแล้วครับ
ผบ.ทบ. มือมา
เจดปังเหลา
ยื่นเรื่อง
ก็จะมา
ยื่นเรื่อง
เจดหนองบัวแดง
เดี๋ยวไป เออ
เออ
ยื่นเรื่องร้องขอก่อน
โอ้ เสียดายเนาะ
คำว่าเดี๋ยวไปเหมือนไอ้บุญเนาะ เด็ดขาดเนาะ เดี๋ยวไปก็คือมาแต่ไหนบุญนะ บ่กลัว แต่ยายบ่กลัวเมียครับ นี่นะ เออ แต่
แหมคนกลัวเมียก็ตึงมาเนาะ
กลัวเมียตึงมา
นั่นก็บุญเหมือนกัน
จบ
เออ อุปกรณ์เฮาก็ลงมือนะครับ ตำมะกุเทศ
นักดนตรีก็พร้อมแล้ว
โอ้ นักร้องพร้อมแล้วครับ
เออ นักดนตรีก็พร้อมแล้วครับ
นักร้อง
วันนี้พร้อมแล้ว บรรยากาศกัน <laughs> สลัวสลัวหน่อย ไอ้วัดมาวันที่ 12 นะครับเด้อ <laughs> จะได้ไอ้เด่นได้มาตวยนะ <laughs> ติดงานภารกิจหนักนะครับ ตรงนี้
เหยียดเบอร์ เดี๋ยวบอกกี่มืออุ้ย
นี่
พี่เอาเครื่องผมเหรอ
ดีดบ่เติงนิ้วมันก๊อตนิ้ว
เอาเลือดติดกีตาร์เบ้อเบ้อเบ้อเว้ย
เออ ปาดน้ำได้ยังได้แผล เฮ้ย นั่น
เอาผ้ากระดาษทิชชู่เช็ด
เออ เอาไว้ ไอ้สูซับ เอาจิกมัน
เดี๋ยวก็เศร้าแล้ว มันติดกีตาร์มาแล้วน่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เศร้า เฮ้ย เนี่ยเว้ย แดกปลื้มปลื้ม
กีตาร์มีกันเลือดอะ ปาดมะนาว มีดบาดมือ
มือใหม่
เนี่ย สายเลือดอะ สายเลือดอะ
เออ สายเลือด เออ จากอู้เนอะ
หมดกะ
เอา ขอสักเพลงนะ แหม ไม่อยู่นี่ เออ
โอ้ สะใจดี เฮ้ย แน่นอนอยู่ เลือดไหลเหรอ สายเลือดอะ
อันนี้ตำถาดนะครับเด้อ ก่อนเดี๋ยวเอาถาดน้อยมัน เดี๋ยวน้อยน้อยเนาะ ได้ ได้ เกิด
ใส่หมดเลยก่อน
เออ
โน่น ถาหาโคกใหญ่นี่
เออ
ขนาดใส่จะนักอะเนาะ
เออ นั่นน่ะ
ไปอันไปหวาน
โคกนี่โคกมันอะไรมันเหนือนี่นะ
ติดยืมมากันนะ ลืมไปแน่
เอ็ด เอ็ด
สมิลา
เดี๋ยวค่อยเล่นไหม เดี๋ยวพากลับบ้าน
โอ้โห เด็กกา เด็กกา
ลุงว่ามาขี่มาเลยหน้าแบบ เอาที่ปักต้นก็ได้เหรอ
ไก่ ไก่ ไก่เขาก็สุกพอดีละอ่ะ
เออ
เอานี่เมนูง่ายๆ
เออ ดุย
เออ ก็ไปละ ม่วนเนาะ
กุ้งมาตายนี่ โอ้ ยันกุ้งมาตายหลายตัวนะ
สดออกกัน
เออ
เออ
อ่ะ ก่อนยกไก่
เออ มา ไก่มา พร้อม
ได้เวลาละ
อ๋อ ดนตรีก็ดังจริงๆ ละ
เออ ดนตรีก็ดัง รอบเหมาผมนี่สักรอบ
เออ วันนี้มีรอบเหมาแล้วครับ แม่น
กินก็ไก่ละ
โอ้ย กลิ่นหอมนะ
ก้อย โอ้ ได้ละ ได้ละ โอเค อ่ะ เว้ย
ไอ้คาถานี่จับเหรอ
จับ เดิน
มันจะได้ไงเนี่ย
โอ้โห
ได้ละ ได้ละ
เอากินอยู่ฮะ กูจะเอาเขาใจกินหลังให้กูนั่นน่ะ
ส้อมมาได้ ส้อมสองอันเสียบ ส้อมสองอันเสียบข้าง
บน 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 บน
เอาเสียบอยู่ไหน
เออ มันได้เว้ย
เออ มันจะ
ก้นนะ
อ่ะ เด็กไว้กะ เออ เอา
เอาน้ำเกลือน้ำมาย่าง
โอ้โห ปลาเน่า
เออ อ่ะ พุ้น พุ้น ทานพุ้น
โอ้ สากับน้ำต้นทุบใจได้ก่อ
ได้ก่ะ ได้ก่ะ
โอ้ย เข้าใจ๋บุญฮ้อน
ครับ ครับ กิ๋นไก่อบปี๊บได้ มีรุ่นตลอด
อันนั้นปรุงไปปรุงก่อน โอ้ย
จะตก ตก
โอ้ย หนาวก็บอก
ไปปรุงครับ
อันนี้เขาบ่หั่นเนาะ เขาจะจี่กิ๋นเอาเนาะ
เออ อ่ะ เออ
เอ้ย ต้องแบ่งมาตังเพศเนอะ ให้ลูกเบา
เออ
นอกโทรศัพท์
ลมกิ๋นนะ
ลมกิ๋นเดือนนี้ยังจะสามรอบละ
ไอ้เด็กว่ายากนี่เนาะ ลองเอาเนาะ เออ
กิ๋นเลยเจ้า แต่ว่า
ครับ
เดือนนี้ยังจะสามรอบ ถึงรอบเนี่ย
หายายบอก
โอ้ย
แจกไปแต่กัน
ฝากถึงไอ้ชยาเด้อ
อุ้ย แล้วเลือดยังบ่ล้ำเหลือนี่ ไอ้ยังบอกเอาไปขว้าง
มันเย็นนะ มันหนาวอะ
แม่น กิ๋นฮ้อนหน่อย
เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ครับ มันเย็น มันหนาวลงไป
ได้ไหม ได้เหรอ
ได้สุดยอด
เออ กับส้มตำนี่เหมาะขนาดเนอะ ครับ วันนี้ทีมงานทางชิงลุงมาได้กิ๋นไก่อบกับส้มตำ ก่อนจัด
เออ ยังลืมแจกอาวุธ
ยัง
เอา ตายแล้วครับ
ซ่อม ซ่อม
ซ่อมไปเลยอย่างน่ะ
เราไปซ่อนนะ
อ๋อ ไอ้เพชร ไอ้เพชรเอาสอดรถ
รถเครื่องรู้ ไอ้ อ๋อ รถเครื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่ได้กิ๋น เดี๋ยวมันฮ้อนอ่ะ
เออ
ไก่
หนาวครับ หนาว หนาว
ไก่อบภูเขาไฟ ไก่นรก
ไก่นรก เอาน้ำซุป เออ
ฮ้อนด้วยว่ะ
โอ้
เล่มเนี่ย
ก่อน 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 ขอผัก
มามี
ผักยาวอ่ะ มาโรยให้หน่อยเถอะ มันหน้ามันบ่ดูสวยเลย เนี่ย
ได้ปรุงนะ
มีอยู่ก้า ผัก
ส้มตำก็น่ากิ๋นขนาด
อ๋อ ได้กิ๋นแล้ว ยังได้กิ๋นแล้ว ได้กิ๋นแล้ว
ครับ
มันต้องมีน้ำจิ้มมันก่อน
มันต้องมีน้ำจิ้มครับ
ยก
เอฟซีถามว่าซื้อไก่ตี้ไหน ก็ไก่นะครับ ไก่ห้าดาวเนี่ย จะได้ครับ
เอาซื้อไก่ห้าดาวดิบๆ หน่อยมา
สุดยอด นี่ก่ะ สิ่งที่รอคอย ไอ้วัด ไอ้วัดอยู่ไหน ไอ้วัดได้กิ๋นละ
เออ ไอ้วัด ไอ้วัด
ไอ้วัดได้กิ๋นละ
พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่ม ขอถุงครับ เดี๋ยวขานี่ไปวัด ไอ้วัดไป
ปีกก็พอแล้ว
อ่ะ ปีกก็พอ นี่ นี่ นี่
โอ้
โอ้ ยังเปย
โอ้ย ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจ
ความเร็วเหนือเมฆ
เอากิ๋นห้องโอ้ย
บอกว่าหนูกับแก้ม ปาดมือตัวเก่า
ตามทานเนาะ
บ่เต้ากั๋น
ก่อนเอาลูกโดดโรยนี่กะ
เอาให้หน่อยกะ
โอ้ย
จิ้มไก่เหมาะ
หลายโพด
โอ้ ได้กินถึงมือก่อนละ จากมา 2 วันโทรหาบ่ติด ลังติดมาแลงนี่เนี่ยนะ คุ้มค่าแล้วเนาะ ว่าจะมาตำส้มเนี่ย ไปไหนบ่ฮู้
ไอ้ไม่ถูก
โอ้ ถูก ต้องกินไปฝรั่งเศสอะ
อ๋อ
ฝรั่งเศสอะ แม่นๆ กินนี่ร้องฝรั่งเศสอะ
เออ
แหมหมอ
เอาห้องเลยเหรอ เข้าอีกนะ
แหมหมอ เดี๋ยวก่อน เอากำ
อันนี้
เออ
นี่แก้วผมกันนะ
แก้วผม
เปิ้งนะ
เปื่อยกับเปื่อยไอ้
เหมือนกับหอผ้า
ไอ้มันต้องกินอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ แล้ว
นี่ครับ
เจ็บปากเลยอ่ะ
นุ่มเหรอ เฮา
กินน้อย กินน้อย
ใจเย็นนะ กินน้อย หนังมันจะกรอบ
สูงมันยันหน่อย
เอาอบนะ
ก้อย
เออ อุ้ยกินพ่อง
กินพ่อง
ไก่อบฟาง อบฟางอ่ะ นี่เหมาะหรือไก่อบฟางอันนี้
แม่น
อย่างฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนอีหลี
อุ้ย สมัยนั้นแล้วเปิ้นบ่ใจ๊กั๋นละ
อุ้ย พอลูกมาลืนน้ำลายอึก
ออกไอ้ เออ ออกไอ้เปิ้นบ่ใจ๊
เออ
เออ
โอ้ เอาแล้ว
เอาไปเผาไฟอะครับ
เวลาออกคลิปเนี่ย มึงไม่
กินมาเข้าอะน่ะ
อย่างผ้าอนามัยเนี่ย
นอน
ไปอู้ดังกับพี่
เออ ออกคลิปเนี่ยนะ
ไปผมห้องหมอ
เออ
จาง
หืม
จางวะ
จางยัง เดี๋ยวก่อน นั่น ควายว่ะ
เออ ดูสวยงาม
ไอ้ก้อน มา กุ๊กเฮา
ส้มตำก็ลำ ไก่ก็ลำ
ก้อน เอาละ ไก่จิ้มกับ
ก้อนได้
ส้มตำนี่
รสนี่เหรอ ซอง 10 บาท ใส่ 7 บาทกัน
เฮ้ย เฮ้ย ก่อน ก่อน
ใส่ไปซอง
ตัวต้องเอาตำส้มใส่ปากก่อน
ฮะ
แล้วไก่ตัวหา มันจะได้สูตรพอดี
เอามา
เออ ถ้ากินไก่ก่อนนี่มันเปลืองนะ
เอานี่ก่ะ
เออ อันก็ได้
อ๋อ อันก็ได้อยู่
นี่ก่ะ
โอ้ ว่าโก้เลย
ใจ๋ขยะของเจ้านะ
กินแล้วโต๊ะไอ้กำ ระวังไก่อุยเสด็จนะ โอเค สุดยอด เหมาะ
ก็เป็นคนตำ
เนี่ย
ก็ว่าตำก่ะ
แล้วปัญหามีหั้นยัง
ว่า
ดอยหลวงมันมีจ้อนก็พอนะ กูหีบเจ้าแล้วเนี่ย มันใส่บัตรได้อะก่อน ก่อน
ไก่
กูหีบบัตรได้อะ เดี๋ยวนี้พอนะ
อร่อยมาก
เออ
หีบเลย เออ ไอ้เด็ด ช่วยกันหีบหน่อย
เดี๋ยว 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 ยังต้องน้ำซุปมันนะเหรอ
เออ พอแล้ว เอาจะได้นี่
โอ้ เจอเจ้านางนี่
ไอ้เนี่ย เดี๋ยวนี้บด
อุ้ย ในซ่าเนี่ย
กินอะไรนะน้ำซุปเนี่ย
มาวันนี้ก็ม่วนอะไรกับทีมงานชิงลูก
เหนื่อยหน่อยเนาะ เออ นั่นก็
เออ
ก่อนไปเอาทาคุมิมาเลยดิ
บอกไอ้เด็ด
เจ้า โอเค โอเค โชคดี เอ้ย อุ๋ยเหรอ อุ๋ย เดี๋ยวก็เอาขึ้นรถยนต์ไว้เนาะ
เดี๋ยวอุ๋ยใส่รถไป
เพราะขี่รถเครื่องอะไรอันตราย
ไหวละ
แม่น ถ้านั่งหลังนี่
แล้วปิ๊กได้อะนี่ ได้อยู่ก้า
บ่ได้ก็ต้องไปละ เพราะว่าห่วงลูกไง เพราะว่ามันจะได้ไปเฮียน
เออ
เจ้า
สวัสดีจ้า มาปูนเลยเหรอ
เนาะ
ตกแล้ว ตกแล้วเลย
เนี่ย
มีดเยอะเหรอ อ้าว มีดเยอะนะ อยากจะเล่นไพ่
บอกให้ก็คนยังนะ
อันนั้นเหม็นเนาะ
แม่น
เออ
เจ้า เจ้า โชคดี โชคดี วันที่ 12 ครับผม สวัสดีครับ อุ๊ย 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 บ่ย่างไปส่งเลยกะ อุ๊ย ย่างไปส่งเลยกะ
มันมีกันนะ
ส่งไหม
มีกัน จะมือไป
เออ
จะมือไปโจรน่ะ
ถ้ามายิใจ
เออย่างไปส่งขึ้นรถเลยกะ เออ
เครื่องเดียวนี่หน้าวัดเนี่ย ส่งอะไร เครื่องผมอะ เครื่องอะไร คือเครื่องอะไรนะ
กี้มาจากหนิม เออ
ใครนะ
เล่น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  เออ ดีใจขนาดเมียปิ๊กละ
ลูก มานี่หลับกับตายเลยลูก หลับกับตายเลยนะ
ไป เฮาจะย้ายฐานแล้วนะครับเนอะ ไปตี้งานปุ้นดีกว่าเนาะ
แม่นครับ
เออ เออ
พอดีสาวลำวงเปิ้นโทรมาละ ว่าเดี๋ยวจะพินี่ วันนี้โอ้ย โอ้ย
เราเหมาเหลี่ยมสัก 10 รอบเนี่ย
ต้องเข้าใจไฟล่ะ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณไอ้เดนะครับเนอะ อุตส่าห์ขับรถมาเป็นพันกิโลนะครับ มาแอ่วหานะครับ ขอบคุณไอ้เวทนะครับ อุ๋ยตวยนะครับ บุญน้ำพริกเฮานะครับ เมินๆ จะได้ปะกั๋น เดี๋ยวได้ข่าวว่าครับ
ฝากความคิดถึงไอ้วัดเลย
อ๋อ ไอ้วัด ไอ้วัด
ฝากความคิดถึงไอ้วัดเลย
ครับ เดี๋ยวไอ้วัดมามกราเขาจะฝากความคิดถึงไอ้เด่นกั๋นละ
ไอ้ยา ไอ้ยา บอกมาเลยวันนี้เจ้า ไอ้ยา
อ๋อ โอเคครับ นี่นะครับ เฮาอยู่ เวลาเฮาอยู่ด้วยกั๋นนะครับ กับทีมงานเก่าๆ เฮา ก็ตักตวงความสุขกั๋นไม่หักนะครับ เพราะว่าวันที่ 12 13 มกรานี่จะมีงานปอยหลวงนะครับ ใครว่างๆ ก็มาแอ่วนะครับเนอะ มาทำบุญด้วยกั๋นนะครับ นี่นะครับ วันนี้เฮาอยู่กับทีมงานเก่าเฮาก็มีความสุขนะครับ โอเคนะครับ ฮะ เอาเลย เอาเลย เป็นหยัง เอ้ย เออ เอาเลย โอเค
แก้วจอกน้อยๆ มีนะ
มีครับ มี
เออ ไม่ใช่ แก้วพลาสติกอะ
อ๋อ ปุ้นมีเปลเลอร์ อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับ อุ้ย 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 มาวางอย่างนี้ โอ้ย โอ้ย ถอย ถอย ถอยไปหน่อย
เอาลำวงโทรมาแล้ว
ถอยไปหน่อย โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ทีมงานเฮาบ่ใจ้ละกั๋นสักเตื้อเนอะครับเนอะ ก๋านมีงานก็มาจ้วยมานี่กั๋นม่วนด้วยกั๋นครับ จะได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ หลายๆ วันละเฮาบ่ได้ปะกั๋นนะครับ วันนี้มีโอกาสดี
ของเต็มหน้ารถ ของเต็ม
โอเคนะครับ จะได้ก็คลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะครับ เดี๋ยวก่ำลังไปแล่นกั๋นสักหน่อย โอเคนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ